สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการสร้างตัว Account ละกันเนาะลง ERPNext นะไม่ถือว่าลงละกันก็คือสร้าง ERPNext Instance ไว้ใช้นะครับในส่วนของการอบรมเนาะนะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้ตัว Frappe Cloud แล้วก็เราจะใช้ในส่วนของตัวที่มันเป็น Free Trial นะเพราะนั้นขอเตือนอย่างแรกเลยก็คือว่าตัว Free Trial เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ 7 วันเนาะเพราะนั้นถ้าเกิดท่านใด จะใช้ท่านี้นะครับก็ใช้อาจจะรอสักหน่อยแล้วค่อยทำใกล้ๆวันอบรมก็ได้ครับ เราจะได้มีเวลาเล่นหลังจากนั้นนะครับ ก็ลุยเลยครับนะครับ วิธีการอย่างแรกก็คือก็ต้องมีอีเมลนะครับที่ไม่เคยสมัครอันนี้มาก่อนนะคือซึ่งอันนี้ผมจะมีความเบื่อนิดนึงก็คือผมต้องมานั่งสร้างอีเมลใหม่ ผมใช้อีเมลทุกอันนะครับในการสาธิตไปหมดแล้วก็ต้องมาสร้างใหม่นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้เรื่องผมเองนะครับ โอเคครับ เข้าไปเลยครับ frappecloud.com นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ get start ไปเลยนะครับ แล้วเราก็อย่างแรกเราก็ต้อง sign up with email นะครับอีเมลผมก็ต้องไปสร้างใหม่นะครับ iecmu4@erp นะครับ ผมเยอะมากนะครับ จนเบื่อแล้วนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมันก็จะส่ง verification code มาให้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ จัดไป อุ้ย ทำไมผิดล่ะ อ๋อ ขาดไปตัว โอ้ อ๋อ โอเค มันให้ผมมาเนี่ยครับ มันให้ผมมากด verify account ครับ ไม่ได้ใช้ OTP เออประหลาดเว้ยไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่าเขาปล่อยเข้าไปนะครับ โอเค เพราะนั้น first name เนาะ ผมก็ตามนั้นครับ ERP IE อะไรก็ได้แล้วแต่เนาะ password ตรงนี้ก็แล้วแต่นะฮะก็พิมพ์ไป เข้าใจว่ามันน่าจะต้องเป็น password ที่ secure นิดนึง เพราะนั้นผมขออนุญาต gen มาหน่อยแล้วกันนะครับ เอาแบบอยากได้จัดไปนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะ save ผมต้อง save password กันผมลืมนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเค save ไปละ โอเคครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่า create choose app below to create your site นะครับ ผมก็อย่างแรกคือผมว่าskip ไป dashboard ก่อนก็ได้นะครับ เราจะได้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ อยู่นี้นะครับ ทีนี้อย่างแรกนะครับ ก่อนจะไปต่อเนาะนะครับ คอนเซปต์ของการทำอะไรพวกนี้นะครับ มันคืออย่างนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ คือตอนแรกเนี่ยเราไปสมัคร Frappe Cloud ฮะ มันคือกล่องสีฟ้านะครับ ตอนที่เราสมัคร Frappe Cloud เนี่ยเราก็จะมีอีเมลของเราที่เราใช้ในการสมัครครั้งแรกนะครับ ซึ่งใน Frappe Cloud เนี่ยนะครับเราจะสามารถ spawn site ได้หลาย site นะผมทำเป็นสีเขียวให้ดูว่า ผมมี ERPNext นะครับ Instance ที่ 1 นะครับ ก็ spawn ได้ แล้วก็ถ้าเราอยากที่จะสร้าง ERPNext ให้กับอีกองค์กรหนึ่ง เราก็สามารถสร้างอีก site หนึ่งขึ้นมาได้ ในแต่ละ site เนี่ยมันจะมี administrator เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะใช้อีเมลอีกอันหนึ่งก็ได้ เพราะนั้นมันมีoption ก็คือว่าในองค์กรที่ 1 อาจจะมีอีเมลที่เป็นแอดมินแบบ super admin เนี่ยเป็นอีกอีเมลหนึ่งที่ไม่ใช่อีเมลแรกที่เราใช้ในการสมัครตัว Frappe Cloud ก็ได้ เพราะนั้นอันนี้ต้องแบ่งแยกให้ดีนะครับ เวลาเราเลือกตัว username กับ password เนี่ยมันจะงงๆว่าเราใช้ตัวไหนนะครับ เรากำลังใช้สีฟ้าหรือสีเขียวอยู่นั่นเองนะครับ เพราะนั้นเมื่อกี้ผมใช้สีฟ้าของผมเนี่ยในการล็อกอินเข้าไปใน Frappe Cloud ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะทำการ add new site ตรงนี้ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็อยากจะใช้ตัว ERPNext เนี่ยแหละครับ เพราะนั้นก็บวกไปเลยครับเพราะเราบวกได้มากกว่า 1 อันเราอยากได้ HR ด้วยครับ 2 ตัวนะถ้าอยากได้ตัวอื่นก็ลองจัดไปนะครับ เราเลือกเวอร์ชัน15 ถูกแล้วนะฮะ region ก็เอาใกล้ๆเราก็ได้นะ อินโดก็ได้มั้ง อินโดใกล้ไหมไม่แน่ใจนะครับ โอเค แล้วก็น่าจะแค่นี้แหละมั้งนะครับ เอ๊ะทำไมผมกดไม่ผ่านล่ะ อ๋อ ไม่ได้เนาะ เราต้องเลือก หรือว่าเราต้องเลือกที่อื่น ตัวนี้เดี๋ยวนี้ free trial มันไม่มีแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมแอบลงนิดนึง เพราะว่ามันเปลี่ยนหน้าตาไปเยอะนะครับ ก็แต่ไม่เป็นไรลองดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือว่าเราจะ select นะฮะ ERPNext กับ HR นะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ผมไม่เคยลองนะ จริงๆแล้วจะเขียนว่าเป็น local compliance app น่าจะเป็นพวกไม่แน่ใจ อันนี้ผมยังไม่ลงแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไร ลงทีหลังก็ได้คิดว่าไม่น่ามีประเด็นนะครับ แล้วก็เวอร์ชัน15 เนาะนะครับ ทีนี้ก็ลองเลือกที่ไหนก็ได้เนาะ จริงๆ ถ้าเราเลือกอินโดเนี่ย มันจะไม่มีแถวๆนี้เนาะ แต่ผมลองเลือกที่ USA เนี่ย มันเหมือนมัน select plan ได้ แต่เข้าใจว่าผมยังไม่น่าจะต้องจ่ายเงินนะ เขาน่าจะให้ free trial ไปอาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับ โอเค เพราะนั้นผมก็ลองเลือก subdomain เนาะ IECMU ERP V4 อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็น่าจะต้องกดลองดูว่ามันให้หรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ให้ก็ต้องเปลี่ยนแผนนิดนึง หวังว่าเขายังให้อยู่นะครับ เหมือนจะให้อยู่นะ ให้ใช้อยู่ 7 วันแหละ ผมคิดว่านะครับ โอเค ทีนี้เข้าใจว่ามันจะ pending อยู่นะครับ เราต้องรอนะครับ ในการที่ว่ามันจะ install นะครับ เพราะนั้นอันนี้รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอไปด้วยกันก็ได้ ผมก็นั่งดูนะ เพราะว่าเผื่อมีอะไรเปลี่ยนไปนะ อันนี้เรากำลังลงเนี่ยครับ ERPNext แล้วก็ HR แล้วก็ Payroll นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องนิดนึงก็คือ เราต้อง รอมัน install หน่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดอะไรใครอยากจะ install application เพิ่มเราก็ install แอปตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่เขียนว่า job in process เนาะ progress นะครับ ไม่มีอะไรเนาะ อาจจะได้รู้ว่านานใช้เวลานิดนึงเหมือนกันนะครับ เอานี่ไง install อยู่เห็นไหมฮะ ใช้เวลานะเนี่ย ก็ทำไปอยู่เนาะ โอเค HR ละ ตอนนี้ลง HR อยู่ครับ เป็นไงบ้าง โอ้ ใกล้เสร็จแล้วนี่อ๋อจริงแล้วเสร็จแล้วนะเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วครับ รอทำไมนะครับ โอเค เพราะนั้นถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปในนี้ได้เลยครับ ก็คือตรงนี้ครับ นี่คือตัว URL ของมันเนาะ หรือจริงๆ น่าจะเข้าได้จากที่อื่นเหมือนกันเนาะไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ ตรงนี้แหละครับผมลองกดเข้าไปดูเนาะ เนี่ยครับมาเรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องล็อกอินนะครับคำว่าล็อกอินเนี่ยน่าจะใช้ administrator นะครับ password ของเรานี่จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ มันจะต้องให้ password เรามาด้วยถูกไหม หรือจริงๆแล้วผมน่าจะล็อกอินตรงนี้ง่ายกว่ามั้ง กดล็อกอินตรงนี้ได้ไหม เออ ใช่ใช่เพราะว่าถ้าล็อกอินกดปุ่มล็อกอินจากตรงนี้เนี่ย มันน่าที่จะ skip ตัวแอดมินให้เราได้ไปตั้ง password ของเราเองได้นะครับเนาะเพราะนั้นกด next ไปนะครับ เพราะนั้นผมขอเอาอันนี้ออก อันนี้ไม่เอา นี่ไม่เอานะครับทีนี้เราก็ตั้งไปเลยครับ admin user นะครับ อีเมลตรงนี้ทีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อีเมลตรงนี้เนี่ย เรากำลัง set up อีเมลสีเขียวอยู่นะครับ ซึ่งหมายถึงว่าเกิดเราจะใช้อีเมลสีฟ้าก็คงจะไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าอันนี้แค่บอกเฉยๆว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะไม่อยากให้สีเขียวกับสีฟ้าเป็นอีเมลเดียวกันก็ได้ อันนี้ผมกำลังตั้งอีเมลเขียว แต่ว่าผมก็ใช้อีเมลเดิมนี่แหละนะครับ ซึ่งมันคือตัวนี้ใช่ไหมฮะจำชื่ออีเมลไม่ได้แป๊บหนึ่งนะอ๋อโอเค รู้แล้ว คืออีเมลเยอะเกินนะ โทษทีนะครับ งง ทำแล้วงง <coughs> เออ ตัวนี้ โอเค โอเค แล้วก็ company อะไรก็ว่าไปเนาะนะครับ ทีนี้อีกขออีกอันหนึงนะครับสำหรับท่านที่จะมาอบรมอย่างกับผมในวันแรกเนี่ยนะครับ ก็ขอไม่เอาตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะข้อมูลจะเยอะเกินนะครับ เวลาที่เรา generate เวลาที่เราสร้างนู่นสร้างนี่ผมอยากให้เราเห็นตอนแบบมันกำลังจะแบบว่างๆนะครับเนาะเพราะนั้นก็ขอไม่เอาแล้วกันเนาะแต่ว่า complete setup ไปเลยครับ โอเคนะครับ ในที่สุดก็มาจนได้นะครับทีนี้ก็อย่างถ้าเกิดทำถูกต้องเนาะเมื่อกี้ไม่ลืมติ๊ก HR นะครับ เราก็จะมีตัว HR มาด้วยนะตัวพวกนี้เป็นตัวหลักของ ERPNext อยู่แล้ว แต่ว่าตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือ HR กับ Payroll นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องกลับไปทำการไปที่แอปเนาะแล้วก็ไป install แอปเพิ่มว่าจะเอาแอปอะไร มันจะมีแอปที่ชื่อว่า HRMS นะครับอ้าวไม่มี HR ป่ะ อ๋อ สงสัย install ไปแล้วไง คงไม่มีแล้วมั้งนะครับ แต่ว่าแอปของเรามันชื่อตัวเนี้ย HR and Payroll ตัวเนี้ยหรือไม่มีเหรอ HR HR สงสัยผมลงไปแล้วไง มันคงไม่มีแล้วมั้งคิดว่านะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ มันควรจะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็เพื่อความชัวร์นะ ผมลอง login logout อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาเราล็อกอินใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้ credential ตัวสีเขียวของเราในการล็อกอินนะ เพราะว่าตอนนี้เรามี 2 อย่างใช่ไหมเราจะล็อกอินเข้าไปในตัว Frappe Cloud ก็ได้ หรือจะล็อกอินเข้าไปใน ERPNext ของเราก็ได้ สังเกตดูตัว URL ของมันคนละตัวกันเนาะ ถ้าเป็น ERPNext ก็คือตัวนี้นะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับตัวที่เป็น Frappe Cloud คนละตัวนะ เพราะฉะนั้นผมจะล็อกอินผมต้องใช้สีเขียว ซึ่งมันก็คืออีเมลเดียวกันกับที่ผมใช้กับสีฟ้าของผมเนาะโอเค ได้เรียบร้อย โอเค งั้นถูกต้องอ่ะเพราะนั้นลองซ้อมนะฮะ login logout ก่อนนะครับ ก็คือระวังนิดหน่อยละกันตอนที่เราสร้างอีเมลอะนะครับ make sure ว่าเราไม่หลงว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับนะแต่ส่วนใหญ่ตอนที่พอเราสร้างไซต์มาแล้วเราก็ใช้อีเมลสีเขียวนั่นแหละครับ แต่ก็อาจจะจำไอตัวโดเมนนี้ไปด้วยเนาะเราจะได้แบบ make sure ว่าเราสามารถเข้ามาได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่าน Frappe Cloud นะครับ โอเค ก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ